ส่วนของจังหวัดพิษณุโลกของเรานะคะ ก็ได้มีการร่วมกับสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพิษณุโลก จัดงานแสดงแสงสีเสียงเทิดพระเกียรติ พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ ย้อนรอยบูรพกษัตริย์ ประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ค่ะ ที่บริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก นายนิสิต สวัสดิเทพ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก พร้อมด้วยนางทองหล่อ สวัสดิเทพ รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพิษณุโลก หัวหน้าส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประชาชน ร่วมพิธีเปิดงานแสดงแสงสีเสียง เทิดพระเกียรติพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ ภายในกิจกรรมค่ะ ก็จะมีการส่งเสริมการท่องเที่ยวประเพณีวัฒนธรรมย้อนรอยบูรพกษัตริย์ พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ พร้อมรับชมการแสดงอิงประวัติศาสตร์ พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ ปฐมจอมบดินทร์ ตอนปราบขอมสบาดโขนลำพงที่มีนักเรียนจากโรงเรียนนครไทยเข้าร่วมแสดงด้วย กิจกรรมในครั้งนี้นะคะ ก็จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ และประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของจังหวัดพิษณุโลก ให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น เกิดการกระจายตัวและขยายตัวของการท่องเที่ยว ช่วยสร้างงานสร้างอาชีพ และสร้างรายได้ให้กับคนในพื้นที่ ซึ่งในอนาคตก็มีแผนที่จะปักหมุดไว้ในปฏิทินการท่องเที่ยวช่วงฤดูหนาวของจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
ใช่แล้ว